สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เพราะว่าเห็นแต่ดาวจรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ แล้วเราย้ำหลายครั้งมากว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลักษณ์อยู่ที่ตุลอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังเป็นเกษตรกุมลักษณ์คุณก็จะมีความอิสระมีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองสูง ศุกร์เล็งกับราหูเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในภพปัตตนินะ คุณจะลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ลุ่มหลงอะไรเป็นพักๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความเสน่หา รักง่ายหลงง่าย ศุกร์อีกเรือนเป็นเจ้าเรือนมรณะ แล้วมีมฤตยูจรอยู่ระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยด้วย วันที่ 16 พฤศจิกา ดาวอังคารจะเดินถอยหลังกลับไปที่ภพมรณะแล้วไปร่วมมฤตยู ถ้าคุณมีการเดินทางไกลอันนี้แก้เคล็ดได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เดินทาง ใช้รถใช้ถนนมีสติก่อนสตาร์ทนะ ระวังจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุ ศุกร์ร่วมพุธเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะส่งผลให้คุณจะมีความสำเร็จมีความราบรื่นนะ มีไหวพริบดีแก้ปัญหาเก่ง มองหาช่องทางในการสร้างผลประโยชน์รายได้ได้เก่ง สมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ วันที่ 14 พฤศจิกาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเข้าภพการเงิน แต่ว่าดาวเป็นประ จะไปสลับเรือนเกษตรกับอังคารในวันที่ 16 นะ คุณก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหาทอง แต่ว่าพอดาวตัวคุณเป็นประทำให้คุณใช้เงินค่อนข้างเก่งนะ แล้วศุกร์อีกเดือนเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ย มรณะมาอยู่ในภพกระดุมพระนี่กระเป๋ารั่วหนักมากนะ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่6เหรียญ เคล็ดลับของไพ่ใบนี้คือเวลาที่คุณได้เงินมานะ ให้คุณแบ่งเงินบริจาคเป็นทาน อันนี้เป็นการแก้เคล็ดเลย แล้วยิ่งให้จะยิ่งได้ถ้าคุณติดขัดเรื่องอะไรจะมีคนมาช่วยเหลือ หรือถ้าคุณต้องไปช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ อย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อน ในเรื่องการงาน จันทร์เจ้าเรือนการงาน ต้นเดือนนี้ไปอิงแอบอยู่กับเสาเลย เจ้าเรือนพันธุ คู่นี้เป็นดาว คู่พัดผ้าคู่โยกย้าย คุณมีโอกาสที่จะมีความเครียดความอึดอัดในเรื่องงาน อาจจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับงานนะแล้วเสาเองก็ส่งเกณฑ์3ไปถึงพฤหัสเจ้าเรือนอริ เป็นเดือนที่คุณยังต้องเหนื่อยนะ ต้องแก้ไขปัญหางาน ต้องต่อสู้อดทนฟันฝ่า อาทิตย์ก็ไปเล็งกับราหู ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู คุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะกดดันเพ่งเล็ง เกตเองก็อยู่ในภพสหัชชะในเรือนพฤหัสเหมือนกัน เรือนของเพื่อน นอกจากจะมีปัญหากับผู้ใหญ่แล้วก็ยังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนอาจจะสร้างเรื่องวุ่นวายปวดหัวมาให้ วันที่ 9 พฤศจิกา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนวินาศ ก็จรเข้ามาในภพการเงิน นอกจากจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีปัญหานอกจากมีปัญหากับผู้ใหญ่แล้ว ทีนี้ก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ พุธในเรือนอังคารเป็นคู่วิวาทะคู่โต้เถียง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน ระมัดระวังในเรื่องการแสดงความคิดเห็นสักนิดหนึ่งนะ ยิ่งถ้าคุณที่ต้องติดต่อธุรกิจการงาน เลือกคำพูดน้ำเสียงวิธีการสื่อสารให้เหมาะสม ป้องกันการเข้าใจผิดนะ เอกสารสัญญารอบคอบมากๆจะได้ไม่ผิดพลาดเสียหาย จริงๆผู้ใหญ่เองก็สนับสนุนคุณนะ เพียงแต่บางทีอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ใจร่มๆ ทำงานของเราไป อะไรที่เงียบได้ก็เงียบ อย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่มาก มันมีโอกาสที่คุณจะ ตกงานได้เหมือนกันนะ วันที่ 27 พฤศจิกา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะและวินาศเข้าภพสหัชชะ อาจจะมีการเดินทางบ่อยเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงาน หรือว่าคุณเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่10ไม้เท้า คือคุณทุ่มเททำงานหนักมากอะทีนี้การที่คุณรับภาระมากเกินไป หรือคุณทำงานหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน มันส่งผลต่อสุขภาพ ส่งผลต่อความเครียด ของคุณอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น balance ชีวิตตัวเองให้ดี ทำงานหนักมากจนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ในด้านการเงิน อังคารดาวการเงินอยู่ในภพสุภะเรือนพุธ แล้วพุธเจ้าเรือนกุมลักษณ์ ประสบความสำเร็จในด้านการติดต่อเจรจาสื่อสาร ลาภผลค่อนข้างดีนะ มีเกณฑ์ได้เงินลาภผลจากทางไกลจากต่างประเทศ หรือคุณมีโอกาสเดินทางไกล ถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไร หรือจะทำธุรกรรมทางการเงิน ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาจะมีความผิดพลาดนะ ละเอียดรอบคอบมากๆ ศุกร์เจ้าเรือนมรณะอยู่ในภพการเงิน มีโอกาสที่คุณจะได้เงินที่ไม่คาดหมายว่าจะได้เงินมรดก ได้เงินจากความตายความสิ้นสุด เงินบำเหน็จบำนาญ เงินประกันเงินค้างเก่า หรือว่ามีโชคจากของเก่าผลงานเก่า วันที่ 17 พฤศจิกา ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะเข้าภพการเงิน ลาภะกระดุมพระจริงๆดีมาก เพียงแต่อาทิตย์กับอังคารเขาเป็นดาวคู่ศัตรู แล้วอาทิตย์เองก็ไปเล็งอังคารอีก ข้อดีคือคุณจะมุ่งมั่นกระตือรือร้นในการหาเงิน แต่ว่าคุณจะเหนื่อยมาก มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเยอะมากมาย การแข่งขันสูง หรือว่าได้เงินมาแล้วคุณก็มักมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ตัวคุณเองก็ใช้เงินเก่ง ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินตามความพอใจ ศุกร์กับอังคารเป็นดาวคู่มิตรที่สลับเรือนเกษตรกันอยู่ คุณก็ยังทำมาหาได้นะถึงเงินหมดเดี๋ยวคุณก็หาใหม่ได้แต่พอมีมาคุณก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอีก ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่1ถ้วยไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีเรื่องเงินของคุณในการทำมาหาได้เดือนนี้ไม่ใช่ปัญหานะคุณได้แน่นอนมีความสุขสมหวังเพียงแต่ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์เท่านั้น ความรักอังคารดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพสุภะ ราหูอยู่ในภพปัตตนิคุณที่มีครอบครัวแล้วถ้าอยากจะมีเจ้าตัวน้อยๆมีโอกาสที่จะสมใจ ครึ่งเดือนแรกยังดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่นะเพียงแต่อาจจะมีความขัดแย้งความเห็นที่ไม่ตรงกันทำให้มีปากเสียงต่อกันบ้างแต่พอครึ่งเดือนหลังที่ดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองของคุณไปอยู่ในภพมรณะคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่ามีโอกาสที่จะห่างเหินกันเนื่องจากเขาเดินทางไกล หรือห่างเหินกันเพราะมีรักแทรกรักซ้อนแล้วถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจมันเป็นจุดเปราะบางในชีวิตคู่จะตัดสินใจอะไรก็คิดให้รอบคอบนะส่วนคนโสด ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพการเงินทำให้คุณมีโอกาสพบรักอยู่แล้วเพียงแต่ศุกร์ที่เป็นประความรักของคุณอาจจะไม่สมใจไม่เต็มหัวใจคุณหรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่สนใจอะไรที่ไฮเทคไฮเทคหน่อย ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Devil คนโสดเวลาที่คุณมีความรักแล้วเนี่ย คุณจะรักจนหลงนะรักแล้วแบบนะทุ่มเทอะระวังการถูกหลอกถูกลวงหรือว่าคุณไปเป็นมือที่สามของเขาด้วยคนที่มีครอบครัวต้องระวังเรื่องของอารมณ์มากๆนะความหวาดระแวงความหึงหวง เรื่องมือที่สามบอกแล้วว่ามันเป็นจุดเปราะบางในชีวิตคู่ของคุณ ก็ คิดถึงตอนที่เริ่มรักกันบ้างนะมีอะไรถ้าใจร่มๆแล้วเปิดอกคุยกันเนาะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ที่มันยังไม่โอเคยังใจไม่เย็นก็ต่างคนต่างเงียบก่อนเนาะเดี๋ยวใจเย็นแล้วค่อยกลับมาคุยกัน นี่คือภาพรวมของชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า